สติปัฏฐานต้องเป็นสติที่ระลึกรู้กาย รู้เวทนารู้จิตรู้ธรรมนะมีสี่หมวดใหญ่ๆกายเวทนาจิตธรรม ในสี่หมวดใหญ่ๆนะแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กายกับเวทนาเนี่ยเหมาะกับคนเล่นฌาน เหมาะกับพวกสมถยานิก เหมาะกับพวก ตัณหาจริต จิตกับธรรมนะเหมาะกับวิปัสสนาญาณิก นะ เดินปัญญาไป นะอย่างถูกต้องนะ แล้วสมาธิเกิดตามมา อาศัยสติ ระลึกรู้จิตใจตัวเองไปเรื่อยๆเดี๋ยวสมาธิมันเกิดขึ้นเอง แต่ถ้าจะทำกายทำเวทนาเนี่ย ควรจะเข้าฌานก่อนนะเข้าสมาธิ ถ้าจิตทรงฌานนะมาดูกายปุ๊บกายจะแตกตัวออก กลายเป็นธาตุดินน้ำไฟลม ตั้งอยู่ในช่องว่างคืออากาศธาตุ มีสิ่งที่เป็นตัวรับรู้คือวิญญาณธาตุ เนี่ยมันจะแตกกระจายออกไป นะ แต่ถ้าเรา ไม่มีกำลังสมาธิพอนะเรามาดูกายนะ มันก็ได้แค่ พื้นๆนะ ถามว่าได้ผลไหมก็ได้เหมือนกัน นะ อย่างเราเห็นร่างกายหายใจออกร่างกายหายใจเข้าร่างกายยืนเดินนั่งนอนอะไร อันนี้เรา ไม่ได้มีสมาธิระดับฌาน ร่างกายมันไม่แตกออกเป็นธาตุให้ดู มันก็เห็นไอ้กลุ่มนี้ไอ้ก้อนนี้ มันหายใจออกก้อนนี้หายใจเข้าก้อนนี้ยืนเดินนั่งนอน เห็นอย่างนี้ได้ไหมก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่ แต่ว่ามันไม่เต็มภูมิ ของการดูกาย ถ้าเต็มภูมิของการดูกายนะกายมันจะสลายออกไปกลายเป็นธาตุ ผม ขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก เบื้องต้นเห็นเป็นธาตุดินนะ น้ำเลือดน้ำหนองน้ำลายน้ำปัสสาวะอะไรเนี่ยเบื้องต้นเห็นเป็นธาตุน้ำ แต่พอจิตเราทรงสมาธิจริงๆนะผมเส้นเดียวก็มีทั้งดินน้ำไฟลม ในน้ำปัสสาวะเราก็มีทั้งดินน้ำไฟลมเนี่ย มันจะเห็น ธาตุมันแตกตัวออกมานะ กระทั่งในผมเส้นเดียวก็มีธาตุสี่ ไม่ใช่มีแต่ธาตุดินนะ เนี่ยความละเอียดความลึกซึ้งของธรรมะนะมันเป็นลำดับลำดับไป ถ้าเราไม่ทรงฌานเราเห็นไม่ได้อันเนี้ย หรืออย่างถ้าเราไม่ได้ทรงฌานแล้วเราไปดูเวทนาเจริญ เวทนานุปัสสนาทางกายเนี่ย เดี๋ยวก็สติแตก เรานั่งนิ่งๆไม่กระดุกกระดิกโต้รุ่งเลยนะ นั่งอย่างเงี้ยเจ็บปวดแสนสาหัสเนี่ย ถ้าจิตไม่ได้ทรงฌานนะทนไม่ไหว เดี๋ยวก็คลุ้มคลั่งไป แต่ถ้าจิตมันทรงฌานนะ นั่งไปมันก็จะเห็น ร่างกายก็อันหนึ่งนะความเจ็บปวดก็อันหนึ่งจิตที่เป็นคนรู้ก็อันหนึ่งเนี่ย ขันธ์มันแตกตัวกระจายออกไป แล้วมันก็จะเห็นตัวเวทนาตัวทุกข์ทั้งหลายที่ในกายเนี่ย เกิดเกิดดับดับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอะไรเนี่ยเนี่ยเดินปัญญาอย่างนี้ ยากนะ ถ้าไม่ส่งสมาธิจริงๆไปดูเดี๋ยวสติแตก งั้นกายกับเวทนานะ จะทำได้ดีนะ จิตต้องส่งสมาธิ ได้อย่างลึกซึ้ง ไม่งั้นก็ดูแบบคร่าวๆดูคร่าวๆก็ใช้ได้เหมือนกันแหละ อย่างดูร่างกายนะเราเห็นร่างกายหายใจออกเห็นร่างกายหายใจเข้า ถ้าปัญญามันเกิดมันจะเห็นในร่างกายที่หายใจออกไม่ใช่เราร่างกายที่หายใจเข้าไม่ใช่เราเห็นอย่างนี้ก็ใช้ได้ เห็นร่างกายที่ยืนเดินนั่งนอนร่างกายที่ยืนไม่ใช่เราร่างกายที่นั่งที่นอนไม่ใช่เราร่างกายที่เดินไม่ใช่เรา ร่างกายทั้งหมดก็ไม่เป็นเรานะ อันนี้ดู กายแบบง่ายๆนะสำหรับคนซึ่งไม่ได้ฌาน ดูแบบ ไม่ลึกซึ้งมากแต่ถามว่าล้างกิเลสได้ไหมล้างได้ แต่ก็จะไม่มีฤทธิ์มีเดชอะไรกับใครเขาหรอกนะ ก็ล้างกิเลสเหือดแห้งไปเฉยๆ หรือดูเวทนา เมื่อกี้บอกแล้วถ้าดูเวทนาเนี่ยนะถ้าสมาธิไม่พอเดี๋ยวสติแตก แต่เวทนาอีกชนิดหนึ่งเวทนาทางใจเนี่ย ไม่ต้องใช้สมาธิเยอะ นะ เป็นดูเวทนาทางใจเนี่ยจะดูง่ายๆดูด้วยใจธรรมดา อย่างที่พวกเรามีนี่แหละ ยุคของคนสมาธิสั้นนะ ไม่เหมือนยุคสามสี่สิบห้าสิบปีก่อน คนทรงสมาธิเยอะมากเลย ยุคนี้ แทบหาตัวไม่เจอนะ คนที่ทรงสมาธิได้จริงๆ เพราะฉะนั้นเราก็เป็นพวกสมาธิสั้น เราก็ทำกรรมฐานเท่าที่คนสมาธิสั้นจะทำได้ นะดูกายก็ดูมันง่ายๆไปเห็นกายที่หายใจออก ถูกรู้ไม่ใช่เรากายที่หายใจเข้าถูกรู้ไม่ใช่เรากายที่ยืนยืนเดินนั่งนอนถูกรู้ไม่ใช่เรา นะกายที่เคลื่อนไหวกายที่หยุดนิ่งถูกรู้ไม่ใช่เราอันนี้ดูง่ายๆดูไปเรื่อยๆนะ มันก็ล้างความเห็นผิดได้เหมือนกัน นะแล้ว สมาธิระดับอัปปนาสมาธิมันจะเกิดทีหลัง นะ อันนี้ใช้ปัญญานำไปเลยในฐานะที่ ไม่สามารถใช้สมาธินำได้ ในการดูเวทนาเนี่ยถ้าจะดูเวทนาทางกายเนี่ย ควรอย่างยิ่งที่จะต้องทรงฌานนะไม่งั้นสติแตก เจ็บทนไม่ไหว แต่ถ้าดูเวทนาทางใจนะดูง่าย ดูไปธรรมดาธรรมดานี่แหละ ใจของเราขณะนี้มีความสุขรู้ ใจขณะนี้ทุกข์รู้นะใจขณะนี้ไม่สุขไม่ทุกข์ก็รู้เนี่ยตามรู้ตามเห็นไป นะ หัดรู้หัดดูเรื่อยๆนะต่อไปมันจะเห็นนะ ความสุขก็ไม่เที่ยงความทุกข์ก็ไม่เที่ยงความเฉยๆก็ไม่เที่ยง สั่งไม่ได้เลือกไม่ได้บังคับไม่ได้ไม่ใช่ตัวเราของเรา จิตที่ไปรู้ความสุขจิตที่ไปรู้ความทุกข์นะจิตที่ไปรู้ความไม่สุขไม่ทุกข์ ก็เป็นแค่ธรรมชาติที่รู้อารมณ์ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา เราสั่งจิตว่าจงรู้แต่ความสุขเราสั่งไม่ได้ เราสั่งว่าจิตอย่ารู้ความทุกข์เราสั่งไม่ได้ เนี่ยเวลาเรามีสติ รู้เวทนาลงไปนะเราก็เห็นทั้ง เวทนาเห็นทั้งจิตนะ ฝึกเรื่อยๆเลยเห็นทั้งกายทั้งเวทนาทั้งจิต นะฝึกเรื่อยๆไปแล้วเห็นแต่ละอย่างแต่ละอย่างไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา